ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนอะ กิ๊กก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่วาดฝันผู้ชายที่จะยืนข้างๆกันเอาไว้ พอมาถึงวันนี้จริงๆกิ๊กว่ามันพิเศษกว่าที่กิ๊กคิดไว้เยอะมากเลยอะ
เอ้ยมืด
รู้จักกันผ่านเพื่อนคนหนึ่งครับก็คือเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนมหาลัยแล้วก็เพื่อนไปทำงานอยู่ที่เดียวกันกับกิ๊กเห็นว่าเราโสดพอดีแล้วก็กิ๊กก็โสดพอดีแล้วก็ก็เลยลองแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็ตอนแรกเพื่อนก็ให้มาแค่ IG ให้เราลองไปกด follow ดูเฉยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาสวยนะเขาหน้าตาดีเราก็ชอบเขา ก็ส่องกันไปส่องกันมาใน IG นี่แหละเราก็แบบแรกๆใช่ไหมเราก็ส่องแบบแล้วก็ส่องเพลินๆปกติของเราใช่ไหมเราแบบพอไปเจอว่าแบบเอ้ยเขามีรูปที่แบบ เด็ดว่ะเด็ดว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนนท์มากเลยนะที่เป็นผู้ชาย คนนั้นขอบคุณนนท์ที่ทำให้โลกของกิ๊กอะมันดีขึ้นมากขนาดนี้เลยอะ
เมื่อก่อนเราคิดว่าเราก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตทั่วๆไปที่แบบ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ เรานึกภาพตอนที่เราแต่งงานยังไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคนที่มายืนอยู่ข้างๆเรา เขาจะภูมิใจในตัวเราไหมนะเราจะดีพอกับเขาหรือยัง แต่พอเราได้มารู้จักกับกิ๊กแล้วก็ มีความคิดที่เปลี่ยนไปเรารู้สึกว่า เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราต้องทำตัวให้ สมกับที่เขายอมรับในตัวเรา
ตัววันนี้ขับรถดีๆนะ
สิ่งต่างๆที่เราได้ทำร่วมกันอ่ะมัน
อยาก เป็นอะไรนอกจากเป็นของ
กลายเป็นสิ่งที่
ทำอะไร
พิเศษแล้วก็มีค่าขึ้นมาในทันทีเลย มันทำให้ภาพที่เรามองไว้ตอนแรกอ่ะ
อยู่ไหนอะ
มันชัดเจนแล้วก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรารู้สึกว่า ขอบคุณขอบคุณตัวเองขอบคุณกิ๊กขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวพวกเรา ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ให้เราได้มา มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันในจังหวะที่มันเหมาะสม
เตรียมการแล้วก็คิดเรื่องเนี้ยขอแต่งงานอ่ะแบบล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยแล้วก็ เราก็มีคุยกับ เพื่อนว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอกิ๊กแต่งงานนะซึ่งเราก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเขานั่นแหละพยายามหาสถานที่ที่คิดว่าเขาอ่ะน่าจะชอบ
โทรศัพท์เพื่อนกิ๊กอะถ่ายรูปสวยใช่ป่ะแล้วกิ๊กอะจะหยิบโทรศัพท์มันขึ้นมาแล้วมันก็รีบแย่งแล้วบอกว่าไปเดี๋ยวถ่ายให้กิ๊กก็ยังไม่สงสัยนะว่าทำไมไม่ให้จับโทรศัพท์อะคือเขาก็คงแบบกลัวว่า ไลน์กรุ๊ปที่เขาคุยกันเองอะมันจะหลุด
ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไหร
พอไปขอจริงๆอ่ะรู้สึกตื่นเต้นมากสิ่งที่คิดในใจอย่างเดียวคือตื่นเต้นจังแบบทำไงดีวะก็ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ได้นะเป็นเรื่องแรกแล้วก็เรื่องเดียวเลยที่คิดว่าเราทำเซอร์ไพรส์ให้เขาได้
ใช่
ในชีวิตนี้คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ
ต่อจากนี้เราก็ขอฝากชีวิตอีกครึ่งหนึ่งของเราไว้ที่เขาแล้วกัน เราก็จะดูแลอีกครึ่งหนึ่งของเขาให้ดีที่สุด
นนท์ทั้งดูแล support แล้วก็ไม่เคยทิ้งให้กิ๊กต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเลยสักครั้งหนึ่ง ขอบคุณความรักของนนท์ด้วยนะที่ทำให้กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กปลอดภัยทุกครั้งเลยแค่มีความรักของนนท์อยู่ ตอนเนี้ย โลกของกิ๊กมันเปลี่ยนไปแล้วแหละ ในความรู้สึกของกิ๊กอะมันไม่มีโลกของกิ๊กแล้วอะแต่มันเป็นโลกของเราแทน
ใช่เลยโอ้ หลงตัวเองนะเนี่ย
อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ขอพูดสักที
ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันเลยนะรักทุกอย่างระหว่างเราด้วยนะขอบคุณที่รักกันนะคะ
ดีใจที่พบเธอ